ดีเบตมิติใหม่ มีการใช้เทคโนโลยีถ่ายทอดสด e-sport เข้ามาด้วย แล้วก็แกนนำคนสำคัญสำคัญไปหมดเลยประชาธิปัตย์เพื่อไทยอนาคตใหม่ชาติพัฒนาชาติไทยพัฒนา
ปกป้องคุณได้ เขาขอเวลาไม่นาน เพื่อจะให้คุณกลับมามีความสุข แต่ยิ่งอยู่ไป
เสรีรวมไทยภูมิใจไทยเศรษฐกิจใหม่คุณมิ่งขวัญยังไปเลยนะฮะ
ก้าวร้าว ครอบงำ เอาแต่ใจตัวเองเขาไม่อนุญาตให้คุณ
นี่คือหัวหน้าพรรคแกนนำไปเองหมดเลยนะ
ใช่ครับ ทีนี้
อืม
ระหว่างการดีเบตเนี่ยอยากจะให้ดูท่านนี้
ยี่สิบเจ็ดปี
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ลักษณะคือ
ผมอาจจะดูจืดจืด
เหมือนเปรียบเทียบการอ่านจดหมายรัก
ไม่แข็งกร้าว
เปรียบเทียบตัวเองเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
ไม่เร้าใจ
และเปรียบเทียบประชาชนเป็นคุณคนนั้น
ไม่มีอะไรพิเศษ ผมยังมั่นคง
ขณะเดียวกันก็มีผู้ชายคนอื่นๆ ที่เข้ามาพยายามจะหว่านล้อมหรือว่า
ผมไม่มีวันทำร้าย ไม่
เสนอ ตัวเองเข้ามา
ไม่มีวัน
เป็นทางเลือก
ดูแล ใช่ ซึ่ง character ของแต่ละคนลักษณะนิสัยของแต่ละคนเนี่ย
เออ
และชอบ
ไม่เหมือนกันเลยแต่อยากให้คุณผู้ชมไปฟัง
เออเออ
การเวลา
ว่าเขาเปรียบเทียบผู้ชายคนไหนเป็นแบบไหนและคุณควรจะเลือกใครฟังเสียงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ
วันนี้ผมพร้อมดู วางแผนชีวิตให้เราและลูก ให้เป็นครอบครัวที่ คนรักอีกคนหนึ่งก็ใช้เวลานี้เอง เข้ามายึดครองคุณ เขาแข็งแกร่ง ปกป้องคุณได้ เขาขอเวลาไม่นานเพื่อจะให้คุณกลับมามีความสุข แต่ยิ่งอยู่ไปเขากลับก้าวร้าวครอบงำเอาแต่ใจตัวเองเขาไม่อนุญาตให้คุณคิดต่างเพราะเขาไม่เคยผิด ยี่สิบเจ็ดปีที่เรารู้จักกันมา ผมอาจจะดูจืดๆไม่แข็งกร้าว ไม่เร้าใจไม่มีอะไรพิเศษ แต่ผมยังมั่นคงเหมือนเดิม ผมไม่มีวันทำร้ายคุณ ไม่ควบคุมคุณไม่มีวันหนีไปไหน ผมชอบฟังคุณเถียง ชอบเห็นคุณยิ้ม และชอบอยู่ข้างๆคุณตลอดเวลา การเวลาทำให้ผมแกร่งขึ้นวันนี้ผมพร้อมดูแลคุณวางแผนชีวิตให้เราและลูกๆของเราต่อไป ให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงซื่อตรงต่อกันตลอดไปคุณเลือกได้เสมอเลือกผมเถอะครับ ผมรักคุณ
อ่า
จบพอดีเฮ้ยแต่ว่าวิธีการถ่ายทอดของเขานี่ดีนะเขาบอกว่าถ่ายแบบ
<laughs> ยังปิดท้ายทัน
e-sport นะ
ใช่ครับ
เวลาคือคนหนึ่งขึ้นไปแล้วก็ทุกคนจะนั่งอยู่ข้างล่าง
อืม ครับ
แล้วก็ถ่ายจับสีหน้าสีตาต่างๆนี่มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่าเนื้อหาที่คุณอภิสิทธิ์พูดอะแล้วก็จังหวะที่มันขึ้นอยู่จอด้านหลังอะ
ใช่ จังหวะมันได้ไหมมีภาพประกอบ
มันพอดีใช่มัน
อืม
วางแผนมาแล้วล่ะพอพูดถึงคนนี้ให้อันนี้ขึ้นให้รู้ว่าเป็นใคร
ใช่ใช่คือเขามีการจับเวลากันด้วยคุณผู้ชมอย่างคลิปนี้ยาวๆเต็มๆ แล้วมันสามนาทีแปดวิ
ไปดูได้
ในในในคลิปคลิปอะไรมีเยอะหมดอืม
ตอนนี้มีเผยแพร่อยู่ทั่วไปแหละใครอยากเห็นจดหมายรักฉบับเต็มเนี่ยก็ไปติดตามได้แต่แบบเรียกเสียงฮือฮาได้มากจริงๆ
มันได้ผลไหมอ่ะสำหรับผู้หญิงดิฉันว่ามันดูนุ่มนวลมัน
โอ้ยผมว่ามีเคลิ้มนะ
เออเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออผมว่ามีเคลิ้มนะเพราะว่าเขาเปรียบเทียบ character ของแต่ละพรรคเนี่ยชัดอยู่เหมือนกันนะฮะทีนี้เหมือนจะได้ใจไปเต็มๆเลยที่แน่เรียกเสียงฮือฮาได้ดีเลยแต่ว่าขณะเดียวกันพรรคอื่นต้องพูดถึงด้วยครับพรรคเพื่อไทยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ไปด้วยเหมือนกันก็ชูนโยบายเลยว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องแก้เรื่องของเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากเป็นรัฐบาลแก้เศรษฐกิจให้กระเตื้องให้ได้ภายในหกเดือนสัญญาจะต้องเป็นสัญญา จะไม่คำสัญญาแบบลุงลุงแน่นอนฮะอ่า
อันนี้เห็นบอกว่าคุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าให้เอาลุงคืนไปใช่ไหม
คุณเห็นข้างบนไหม นี่ไงใช่กำลังจะพูดเอาลุงคืนไปเอากระเป๋าตุงตุงคืนมานะครับ
ค่ะ
ส่วนพรรคอนาคตใหม่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับเดินทางไปกับโฆษกพรรคคุณพนิกาวานิชเหมือนกันแล้วก็ช่วงที่ขึ้นบนเวทีเนี่ยบอกว่าวันนี้ประเทศไทยต้องเปลี่ยน ยี่สิบสี่ มีนาคมใช้โอกาสของเราทุกคนนะครับไม่ว่าลุงคนไหนก็ไม่มีอำนาจเท่าตัวเราเองขอให้ใช้อำนาจที่มีแล้วเดินหน้าไปด้วยกันครับ
ค่ะส่วนคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยบอกว่า ภูมิใจไทยนะคะเคยทำงานในรัฐบาลที่มีอำนาจมากที่สุดใช้ประสบการณ์รู้ว่าจะทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จใครจะทนย่ำอยู่กับที่สิบปีกว่าที่ผ่านมาคงไม่มีแล้วยืนยันว่าไม่มีประโยชน์แม้การเชื่อมประสานนำพาประเทศก้าวหน้าต่อไปนะคะไม่มีผลประโยชน์นะคะในการเชื่อมประสานนำพาประเทศก้าวหน้าต่อไป
ครับ ครับ
ทีนี้ มีอีกหนึ่งพรรค เนาะ พรรคเศรษฐกิจใหม่ใช่ไหมของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
ใช่คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณครับ
ระบุบอกว่าลุงมิ่งใจดีแน่นอน ที่จะเป็นลุงมิ่งแล้วนะ
เอาลุงมาอีกแล้วอ่า
ลุงมิ่งใจดีแน่นอนนะคะวันนี้จะมาเสนอนโยบายทำให้ประเทศไทยเพิ่มจาก จี ดี พี สิบห้า ล้านล้านเป็น สามสิบ ล้านล้านต่อปีก็พูดถึงเนี่ยในเวทีดีเบตของ The Standard ด้วยนะคะ
ครับ